เขาหลักไปบ่ หมูยังกินไก่ มันหิวมันก็กินนะ เอาหมูแต่ไหน เอาเขามาให้แม่ไว้นาง โอ้มัน ไป ไข่ตึงไข่นั่ง ไม่เป่งไรค่ะคุณ นี่ ไข่มันไม่เป่งน้ำไม่ไรเติม ไปแล้วเดี๋ยว โอ้หมูไรเติมแม่ปลาผูนี่